สวัสดีครับน้องแดน เพลง Jingle Bell นะครับ มือขวาน้องแดนทำโน้ตถูกแล้วครับ แต่ว่าจะมีมือซ้ายนะครับที่วาง G position วางถูกแล้ว แต่ว่ากดโน้ตยังไม่ถูกนะครับ มือซ้ายเนี่ยมันจะกดโน้ตตัวซอนกับโน้ตตัวเรนะครับ ซึ่งใน G position เนี่ย มือซ้ายจะมีโน้ตตัวซอนอยู่ที่นิ้วก้อยนะครับ โน้ตตัวลาอยู่ที่นิ้วนาง โน้ตตัวทีอยู่ที่นิ้วกลาง โน้ตตัวเร โน้ตตัวโดอยู่ที่นิ้วชี้นะครับ และโน้ตตัวเรอยู่ที่นิ้วโป้ง ตามโน้ตจะกดซอนกับเรคือนิ้วหนึ่งกับนิ้วห้านะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ถ้าจะเล่นสองมือนะครับ ก็ต้องลงเป็นโน้ตซอนกับเรหนึ่งกับห้านะครับ แล้วก็จะมีอ่าห้องหนึ่งที่มีแค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นนิ้วหนึ่งกับนิ้วห้ากับนิ้วห้านะครับ แล้วก็นิ้วโป้งเดียวๆนะนี่คือบรรทัดที่หนึ่งนะครับอ่าลองฟังอีกรอบ ต่อไปนิ้วโป้งมือซ้ายสองนิ้ว นิ้วโป้ง